สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรถแม็คโครแล้วก็รถพ่วง18ล้อของเรา ตอนนี้รถพ่วง18ล้อของเราได้ติดลม ตอนนี้รถพ่วง18ล้อของเราติดลมไปแล้วนี่ ไม่สามารถขึ้นได้ เดี๋ยวซูมให้ดูนี่เจ้าของกำลังขุดดิน เดี๋ยวแม็คโครกำลังจะมาช่วยแล้ว ตอนนี้กำลังเขี่ยดินก่อน โอ้ โชเฟอร์กำลังขุดดินอยู่รถติดลมขึ้นไม่ได้นะครับ นี่สาดดินออกไปก่อน สาดหินไปก่อน โย โยโยโย โอ้นุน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  และนี่ก็เป็น รถที่จะมาขนรถแม็คโครของเรานะครับจอดรออยู่ โอ้เขี่ยดินแล้ว เขี่ยดินเสร็จรถแม็คโครก็จะช่วยดัน โคบิโก้ ยี่ห้อโคบิโก้ เหมือนขนมเลย สุดยอดนะแมคโครของเราก็สามารถเคลียร์ดินได้ไม่ใช่แค่รถเกรดอย่างเดียว วันนี้เราไม่มีรถเกรด ใช้แมคโครเคลียร์ เอ๊ะคุณพี่เอาขึ้นไปทำไมเนาะ โอ้ เปิดท่า โอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนทางแล้วก็ดันตูด นี่ โอ้โหแม่นมากเลยทุกคนดูดิ ฝีมือมากๆ แม็คโครโคตรฝีมือเลย
ซื้อนั่นแหละถ้าซื้อก็ทำวันนี้ไม่เคยซื้อเลย
อ้าวเริ่มแล้ว โอ้โห นี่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 โอ้
ลากเลย
โอเคเขาจะเกาะแล้วกำลังลากแล้วนะครับ นี่ เฮ้ยลากแล้วลากแล้วขยับแล้วขยับแล้ว
ทำไมมันอย่างนี้
โอ้
ใช่
นี่เป็นไงทุกคน ล้อลอยเลย